มาเคแตก
โอ้เซิร์ฟนี้ถ้ามาต้องมาเป็นตี้หน่อยนะครับ
มาเคแตกของจริง
เอ้ยแม่
ยิงแตกจิงโจ้เฮีย
แตกหนึ่ง แตกสิมัก สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับเซิร์ฟNAMTHIPZกันอีกแล้วนะ มาอีกวันเนาะมาอีกวัน แล้วดูแอดมินแกงกูขนาดไหนอะ ตั้งชื่อกูเป็น AsunaX3 เลย พร้อมโดนตีน เดี๋ยวน้องกำลังมานะครับ มาดูกันว่าวันนี้ผมจะโดนยำตีนเหมือนวันนั้นหรือเปล่า แบบพร้อมบวกอะเฮียแอดมินตั้งชื่อให้กูพร้อม แล้วอันนี้มันเป็นอะไรทำไมมันขึ้นไม่ได้เนี่ยเฮีย แตก แตก
ดอกไอ้
จะได้ไม่รู้เก็บไปก่อน
ดอกไอ้
ครับ ครับ
นั่นใส่ในหัวตัวอะไร
ครับ
นั่นใส่หัวตัวอะไร
พี่ขึ้นมาพี่
ครับ
สวยพี่ เสร็จแล้วผมเกือบไปรับตี้ไอ้นี่แหละ จ้าง20ยอมแพ้
ขึ้นมาขึ้นมา
รีบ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  มาเดี๋ยวนี้ผมแตกเดี๋ยว
ขึ้นมา
ไอ้
ขึ้นมา
แล้ว เอาเด็กมาได้ เอาเร็วเร็ว เอา
ครับ แตก ครับ
ตี
โอ้โหมาถึงแม่งก็นัวเลย แล้วดูคนโคตรเยอะเซิร์ฟเนี้ย คนแม่งเป็นล้านอ่ะดิชิเน่แตก
อันนี้12K 12K 12K เพื่อน
โอ้โห โหกูดูจากคนแล้วอ่ะ
ผมบอกให้เหรอ
เป็นล้านอ่ะเฮียเอาอะไรไม่ไหวอ่ะ
ไอ้กู
อ่ะแตก โอ้โห ใครไหวไปก่อนเลย
เพื่อนมายิงกูอ่ะ
ใครไหวไปก่อน มาดิขึ้นมาดิ
ฮัลโหลไอ้
ขึ้นมาขึ้นมา
เฮ้ยดิเฮ้ย ว่า
นี่ไงเกมยิงปืนเนาะ
มึงมาอยู่ที่กูดิ โอเคไปนะ
เออพอแม่งเยอะเกิน
มาดิ
เฮ้ยพี่
ทุกสเมธ
ผมมาแล้วครับพี่
ออกมามึงออกมา ออกมาเร็วมึงออกมาเร็ว
มันยิงกูไงไอ้สัส
โอ้ยใครตีบ้างใครตีบ้างใครตีบ้าง
โอ้
ตีมาตีมาตีมาไปถูกเอาเนี่ยไม่หนึ่งไม่หนึ่ง
ไปไป go go
ไอ้
เฮ้ย เฮ้ย
แตก
ไอ้นี่คมไอ้นี่คม
แตกหมด
เป็นไงล่ะถือของไงถือของ
ก็มึงโง่ไง
มาดิ มาสุดมาสุดให้เลยอ่ะ
เลขอะไรเลขอะไร
ขอ90เล่นหน่อย
ชื่อเดิมไม่เคยเปลี่ยน
มาสุดให้เลย มาสุดให้มึงแล้วเนี่ย มาสุดให้มึงแล้วเพื่อน
ตีนะครับตีนะครับ
เอ้าเฮียถือยายิง เฮ้ยคมคม เอาวิ่งไปไหนกำลังวัดสุดเลย เอาลงมาเออ
เดี๋ยวไอ้เหี้ยอย่าห้าม
อุ้ยมันด่ากูวะ วัดดิ เดี๋ยวมึงไม่วัดอ่ะ
หาตีฮะหาตี
นี่ไง
แม่มึงไอ้สัส
อ้าวเหี้ยแตก
กูสุดไอ้เหี้ยนี่กูต้องการยิงสองใจสุด
โมที่โมเล่นสองเลยเพื่อน
เอ้ยมึงจะขึ้นกูข้างหลังไหม
มึงมีโหกูป่ะ อ่ะกูขอ
อะไรวะมันไม่วัดเลย
ขอ90 90เหรอ
โง่มากนะพวกมึงอ่ะมึงไม่ตาย
เอ็ด150
ไอ้เหี้ยอะไรไอ้ควายเอาตัว
150ไม่มีแล้วเนี่ย มีปืนกูนั่น
เฮ้ย ไอ้เย้ย ไม่ตาย
ลองเรื่องของพี่พี่ยิงแล้วกัน
น้องหลัง
เฮ้ยตีกูมาแล้วขอตี
เฮียน่ะก็ยังนัวอยู่นะครับ
เรียกอะไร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 
เลข7 7
ไอ้ล็อก
ครับ
ผมตุ๊กอีก
โอ้โห
เอาเยอะเลย
ไอ้เฮียอะไรไปไหวอ่ะ
แตก
มันเยอะขนาดเนี้ย ไอ้แบงก์ก็ยังไม่ว่างนะครับตอนนี้ น้องน่าจะ ทำอะไรสักอย่าง ที่ไม่ได้มาช่วยกู เนี่ยมันขึ้นยังไงวะกูยิงอย่างนี้เลยแล้วกัน แตก นี่กูยิงอย่างนี้เลย ชิวๆแบบล็อกหัวอะ เนี่ยอย่างนี้เลย
เอาไม่ดิเอาไม่ดิเอาไม่ดิไม่ดิไม่ดิ
มาดิ
เดี๋ยวกูใส่ทุกเม็ด
ไอ้ยี่กูยิงอย่างนี้เลยมาดิ
ไอ้นี่ชอบหลอยดาบกูนั่นแหละสงสัยชอบดาบกูแน่เลย
มาดิ
ดาบกูนิ่มเกิน เนี่ย
ไปเองไปไหน
เอาดิ เอาหัวกูโดดเลยทันที
มาดิเร็วมาดิเร็ว
เอ้ยมึงเอาไอ้บอกให้กูเล่นหน่อยดิ
ครับ
90อ่ะ
เกือบตาย
โอ้
โอ้โห
น้องมีก็เอฟบอกให้พี่เล่นเปล่า
ครับ
ผมมีแค่เกมที่เอาไหม
อะไรนะ
ป่าป่าป่า
โอ้โหดิ
จะเล่นเหรอ
ป่าป่าป่า แล้วเป็นเพื่อนเล่นจริงเหรอกูถาม
เออสัตว์
ครับ
ที่เราน้อยเกินไปว่ะ
ที่สุดอ่ะ ถ้าไม่มีพี่แม่งยิ่งดีเลย
ครับ ครับ ครับ
ไอ้เหี้ยนี่จะแตกกูกูก็จะแตกมัน
อ๋อ
มันไม่ใครจะแตกกับ
อ๋อ
ตีเราลงตีเราลงพี่ตีเราลง
โอ้โห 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 โอ้โหไอ้เหี้ย
มาแล้วตัวครับ
กูไม่แตกได้ไงกูก็งงเหมือนกันช็อต
โอ้15M มาว่ะ
อะไรวะมึงใครว่าไอ้ที่
5M มาว่ะ แล้วอย่างงี้ใครไปไหวไอ้เหี้ยไปก่อนละกัน
นายเคอยู่ตึกอยู่ตึกเปลี่ยนเปลี่ยน
เจ้าของอะไรเออหัว
เป้าหมายไปเล่นตึกไปเล่นตึกเป็นเป้าหมาย
ตีมาดิ
สองงานที่สอง
แบงค์มาได้เลย15M มาเลยน้อง
เฮ้ยเคย อย่าพูด
พี่ตีถูกใช่
ตีมา
5M เลยเอ็งอยู่ไหนอะ
ไปหัวตีวะ
อย่าพูดอย่าพูดตีดีอย่าพูด
กูก็พูดกันหมด
ไปแล้วจ้า
อย่าพูดจริงๆ
เอาไอ้เหี้ยกูว่ามึงให้กูพูด
อย่าพูดเฮ้ย
กูก็ว่าอยู่มึงต้องพูดกับใคร
ตีเนี่ยเลข
มาดิ
15 15 15ตีดิ
เลข15เลข15ตีมา
มาดิ
เฮ้ย
ยิงฟรีสปอร์ต
ตัวเลยอ่ะพี่15K
มันอยู่ชั้นสองชั้นสอง
แบงค์มันเจอนะ
รอดับบันได
เอาว่า
ไหวแล้ว15ขึ้นชั้น5แล้ว
โอ้ยยังไม่โดนเลยเฮีย
กูขายให้50ไอ้60 60
เหี้ยยิงหาพ่อ
หลังเองมีอ่ะ ไม่ใช่หลังนี่วะ
นี่โดนกูใส่ทุกเม็ดถึงกับสั่นสั่น
มาดิ
ชั้นไหนครับชั้นไหนยิงกันชั้นไหน
อยู่ชั้น5อยู่ชั้น5
ไอ้แบงค์ลบหลังโจ๊กเกอร์ดิเอาไหม
หน้าพ่อ
นั่นแหละห้องเองเลย1 2 3ไปเฮ้ยเฮียกูตก
บังกูดิเหี้ย
กูก็ยิงทุกเม็ดเลยเพื่อนไม่ไหว
เอาน้องอย่าไปกลัว
เดี๋ยว
โอ้โหโคตรเยอะ แบงค์ เป็นล้านอะโดดนะน้อง
เอาไม่ได้ไม่ได้แต่เนี่ย
แล้วกูไม่เห็นไอ้แบงค์ว่ะอ๋อเจอละ
เอเตอร์นะ
เป็นไร
<laughs>
เป็นอะไรสัญญาณติดคอ
เฮียเกือบตายมาดิ
แต่แอปอัพ
โอ้โหมาเยอะแค่ไหนกูไม่ไหวนะครับ
ที่มาหน่อยเลขที่22ที่มาหน่อยเลขที่22 ที่มาหน่อย
มาเยอะอย่างนี้กูไม่ไหวนะ
เลขที่22ครับเลขที่22ที่มาหน่อย
โอ้โห
15ชั้น3
เลขที่22ที่มาหน่อยโหล
บอกชั้นสามกูหลงโดด
ไปแบงค์พี่มาน้อง
เนี่ย
ฟัดเลยฟัดเลย
กูผิดไปแล้วเนี่ย
ผิด
ไม่ตาย
เนี่ย15
ทุกเม็ด
แต่แน่แตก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 ที่มาเกแตก
โอ้โหโคตรเยอะไอ้เหี้ย
พ่อ 3-4
แบงค์เป็นล้าน
มาคนละพวกกัน
โอ้เยอะเยอะเยอะ
เหี้ยเป็นล้านอ่ะ
ชั้น2ชั้น2
ที่นี่ 15M
บวกกันเอง
กูมืดโอ้
ชั้นสองใช่ไหม
โอ้โห
ใช่ชั้นสอง
สัตว์
มีคนบอก
เฮ้ยเหี้ยเกือบตายครับ โอ้โห
ที่หน่อยเลขที่22ที่หน่อย
มาแล้วจ้า
ดิฉันนี่
เลข22เลข22ที่หน่อย
แตงดึง
ไอ้15 ตกชั้นแรก
เอ้าหมอเป็นไรอ่ะเหี้ยหมอหลั่น
มีตัว 10K หาแลกปืนแค่นั้นแหละคำเดียว
พี่ตามอยู่น้องพี่ตามอยู่
โอเคหาแลกปืน
โหดที่ออกไปเลยใช่ไหม
ไหน โอ้ยแบงค์เยอะฮึบ ฮึบ
15K 15K 15K
ตาย
15K แตก
ยังไม่แตก
ดอก
ตีมาตีมาตีมาหน่อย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 เร็ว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 
ไม่รั่วแล้ว
ตีไปดิ
เร็วดิเร็วดิค่ะตีหน่อยพี่ตีหน่อย
แบงค์ขึ้นเถอะน้อง
ตีพี่
มันช่างรันทดเหลือเกิน
มาเคสามมาตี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 มาเร็ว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 ตีมาตีมาตีมาพี่ร้อน
เดี๋ยวคนละพวกกัน
อืม
เลขที่สองเลขที่ 22 เลขที่ 22พี่แป๊บนึงพี่เดี๋ยวพี่ตีผมมานะได้
ช่างรันทดเหลือเกินไอ้เหี้ยแตก
โอ้
มีตัว
ช่างรันทดเหลือเกินคนในเซิร์ฟก็พูดอย่างเยอะ
ใครมีตัวบอกมา
บอลลอนที่ได้บอลลอน
เลขอะไรเลขอะไรบ้างเลขอะไรบ้างบอกมา
เฮ้ยไม่โดนเลย
มีฝั่งนึงอ่ะมี
ห้าม
15K 2ตัว
ได้มันอยู่ฝั่งละสองไว้15
เฮ้ย
ใครตัวบอก
กูไม่เห็น
ยอมจริงๆเชี่ย
เฮ้ย
ชั้นสี่ชั้นสี่15ชั้นสี่มาเลยด่วน
เอ็นสี่
สี่แดงสี่แดง
เฮ้ยวีมันไม่โดนเลยเฮีย
โอ้อย่าแนะนำอย่าเข้าไปเฮีย
แนะนำอย่าเข้าไป
5ชั้นสี่แดง
เดี๋ยวยิง
<laughs> แตก
15K แตก
กูตีแล้วเฮ้ยตีมาบอลลอน
อะไรอะไร
อืม
เลขเก้าเลขเก้า
ทุกเม็ดอ่ะไอ้เหี้ยหัวเพื่อนอ่ะทุกเม็ดอ่ะ
15K แตกไอ้เหี้ย
ใช่เหรอก็โหลใช่ แต่นะเข้าไปอ่ะแม่ตื้นเลยตัดนัวเลย
โอ้โห
เยี่ยไม่ไหว
มาดิ
อยู่ด้วยกันสองตัวอย่าเข้าไป
มันอยู่สี่แดง
โอ้
ใครเขาจะเข้าไอ้เหี้ย
ใครเขาจะเข้าอ่ะมันก็ลองเข้ามาดูโอ้โห
เลือดกูหายเลือดแต่แบงค์หายเหี้ย
แตก
15K แตก
แตก
15K แตกจริงแตกจริง
แตกจริง
บอกเลย เฮ้ย15K มืดไอ้สัตว์
เฮ้ยเหี้ยใครยิงกูวะ
15K แตก
วิชาสับตัว
15K มืด อะไรน้อง
ใครเรียกวะ
มาเกียร์ตายไม่ช่วยยิงเลย
อ้าวเข้ามาก็ตายดิ
วิ่ง
อะไรน้องอย่าไปกลัวชิ้นนี้ถึกชิบหาย
กูก็หมดแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยแตกเมื่อกี้เนี่ย แตก 15K กูแตกไอ้เหี้ยตันเหี้ยอะไรเนี่ย
เออคัน
ไอ้เหี้ยเลข16อ่ะไอ้ควายนั่นแหละยิงกูยับเลย
แตก ทุกเม็ด
มึงยิงกูแต่มึง
ทุกเม็ด
ยอดมากกูหล่อ
เฮ้ย15เอ้ย15 15แบงค์15
เอ้ย มีวอธนาคารได้ปะได้ยังไม่มีวอ
ปวดมือ
ธนาคาร
รับที่
15M
แอบ บอกให้คุ้มเลย
50 วัน
แล้วมันก็จุงมานี่น่า
15K แตก
มีธนาคารมา
กูว่าแล้ว
50 วันแล้วของเฮ้ย
ธนาคาร มีธนาคารปะล่ะ
ตัวส้นตีน
มีป่ะ
พี่ขึ้นเลยผมเปิดให้พี่
15M
บัวของให้คุ้มๆเลย
โอ้ยยิงแค่เล็บเฟด
แตก
ยัง
15K แตกแต่กู
อะไร
เฮ้ยจ้างตีตีตี
15K อยู่นี่ 15K อยู่นี่
เครื่องเซิร์ฟดีมากนะครับถ้าเป็นเซิร์ฟอื่นนี่ lag นะเฮ้ยโอ้โหแม็กหมดไอ้แบงค์ เฮียแต่ไปตอนนี้แม็กแล้วกันเนาะ
แต่แน่
เราวิ่งฝ่าดง
มัน
ตีนดงปลาดุกเลยนะ ปลาดุกทอดไป
15K อยู่ไหนวะ
นี่อะไรวะ
เขียวเขียวเขียว
คนอยู่ชั้นเดิม
พี่
ใช่
เขียวพี่
ชั้นเดิม 15K อยู่ชั้น5
เอาไอ้เหี้ยตัวตกก่อนเอาดิเอาดิเอาดิ
แตก
มีตัว12เขียวพี่
มันอยู่ชั้น5เลยนะเว้ย
อยู่ผมพี่อุ้ยเขียวอยู่ไหนพี่ว่าอยู่ไหนเขียว
ไอ้ที่นี้ก็ใส่ 15K ตัวขาวอะ
กูจะแตก
เฮ้ยข้างบนเนี่ยแบงค์
ว่าเคขึ้น พี่ของตี้นะพี่ของตี้นะ
เออ
กด15
เนี่ยเกินไอ้บิ๊กกี้มาบิ๊ก
อู้มันเนี่ยซูเซียสัตว์
อะไรนี่เฮ้ย15K เลย
เข้ามาเข้ามากูกดอยู่อะ
พี่มีคนโดนเซฟพี่
ตีเพื่อนกูดิไอ้จ้าง500เลย
นี่ก็ใส่
นี่ 10M
เฮ้ย
แตก
เขาดิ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 
เขาดิ
โอ้
เขาดิตายอ่ะ
โหเข้าดีเข้าดีเข้าดี
อยู่กูเหี้ย
หาที่เล่นหาที่เล่นหาที่เล่น ที่หลัง
เฮียโคตรเยอะ
เดี๋ยวกู
ไม่
แจกของเล่นเลย
ฮัลโหลหาที่เล่นหาที่เล่นฮัลโหล
มาแล้วมาแล้ว
โอ้เซิร์ฟนี้ถ้ามาต้องมาเป็นตี้หน่อยนะครับ
เฮ้ยแม่
แตกหนึ่ง
ถามว่าโคตรได้วันจริง
แตกสิมา
เราเล่นยังไม่แตกยังไม่แตก
15K แตก 15K
15K แตก
เอาดีไม่น่าที่คนที่แตก
ยิงได้เหรอกูยิงได้เหรอวะใครยิงได้วะ เฮ้ยอะไรขึ้นตรงนี้วะสัตว์มาติเน็ตอาร์อ๋ออะไรขึ้นไม่รู้ครับ NVIDIA ขึ้นเนาะ
แค่เข้าไปเหี้ยไหนเข้าไปก็ตายอย่างเดียว
น่าจะเป็นพวก
เฮ้ย
น่าจะเป็นพวก
ที่นี่ก็ส้นตีนนะ ยูทูบเบอร์ โอเค พี่ได้หัว
แม่บอกว่าค้างตาย
อ่ะเก็บ เอ้า ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่เก็บเอง
ไปเราไปไหม
โอ้มันพร้อมแล้วอ่ะมันพร้อมแล้วอ่ะ พร้อมที่จะเข้ามา
45K ดิช่วยเบิ้ลนะโห
กูมืด
โอ้โหมาดิ พี่อยากของแตกปึมของแตกปึม
ใครเข้าไปมีแต่ตาย
งั้นระวังหลังนะเอาหลัง
ได้เลยน้อง
เข้าไปตาย
แตก
ตายสัตว์
โอ้ยแบงค์โคตรเยอะ
แม่กูเกือบตาย
โคตรเนี่ย
โคตรเยอะ
เอาตัวผู้หญิงพี่
โคตรชัวเป็ดอะไรเนี่ย
ตัวเขียวพี่
ทำจริงกูวะ
เป็ดพี่ เกือบโดนเขียวยิง
กูไม่ยิงไรเหี้ย
ไอ้เหี้ยมา เพราะกูมันของจริงเพราะว่ากูใส่ 15M แล้วกูออกเลยไง แม่ง 15M มันเยอะไปเป้าไอ้เหี้ย
20 12
เฮ้ยนี่ก็ใส่นะเนี่ย 15M เนี่ยไอ้เหี้ยนี่ใส่ 15M แบงค์หน้าพี่ใส่ 15M
หัว 10K งงนะ แบงค์มัน
เนี่ยใครมีธนาคารนะ
ตัวขาวๆก็ใส่ 15M เนี่ยตัวเนี้ย
12K 2เซตเอาบอก
แถมของไว้เลย
เด็กอ้วนมึงเพิ่ม10 บาทได้ 15K
ธนาคารเนี่ย
ไม่ตายของเลย แต่บ้างเนี่ยกระโดดอยู่นะไม่มี
โอ้
ฉันเหนื่อยมากนะเล่นกับเซิร์ฟนี้ ฉันเหนื่อยมาก
ถ้าโดนหารับของ
ไปพี่ไปเก็บของก่อนไป เฮิบเก็บของรัวๆขี้เกียจตัดแล้วว่ะไม่ตัดดีกว่า
พี่ชายให้หัว 10K 2หัวครับเอาไหมครับพี่ชาย
เก็บของรัวๆนะครับ
12K 2เซตครับพี่
แถมของหน่อยได้ไหมล่ะ
ของรัวๆอะไรตายอ่ะพี่วิ่งอยู่น้อง
บาทได้ 15K เลยนะ
พี่มา อุ้ยเหี้ยเกือบตาย โอ้โห โอ้โหเหี้ย เหี้ยอะไรอ่ะเอาอะไรไม่กูเล่นเนี่ย เออเกือบตาย
เนี่ยตัวที่คู่สาวก็ใส่หัวตัว 15K
กำลังไปครับกำลังไป
มี200K
นี่กูเก็บได้หัวตัว 15K
นี่ครูแตกกูเหี้ยแต่กูไม่ได้อะไรเลย
ได้หัวตัว 15K
21เนี่ย
ไม่หรอเอามาจากไหนวะ
จากมันเก็บเมื่อกี้เหรอ
เออไอ้เหี้ยเก็บในห้องตาย
เฮ้ยเอาที่กล้อง
ไหนวะพี่วิ่งอยู่
เนี่ยมาของที่2K น่ะมาดิมาเอาพี่เบส
มันรอดักเนี่ยรอดัก
อ๋อเนี่ย
อะไรมึงไอ้กล้องไอ้ที่ไป
ครับ
มี 15K ตายครับ
อู้
เอารหัสมาเล่นมาเอารหัสมาเล่น
ไม่ใช่กูต้องอ้อมว่ะ
กูแตกไอ้เหี้ย 20K กูแตกอะ
เอาไหน
แตก
เยอะจังวะ
นี่
เหี้ยไอ้แบงค์มันมืดไอ้แบงค์มันมืดไอ้แบงค์มืด
ไอ้แบงค์ไหนวะเรียกมึงว่าแบงค์
ด้านนอกดิ
บอกแบงค์มืด พี่ยังอยู่น้อง
มาห้องนี้
อู้เฮีย เฮียในที่สุดกูก็แตกที่สัตว์
เหี้ยไม่ได้
แล้วกูใส่หัวทุกเม็ดด้วย ใกล้เฮียแล้ว มึงเยอะๆกันไปแล้วพวกมึงอ่ะเฮีย
แล้วกูไอ้มีปัญญาหนัก
มาดิ มาดิ ไอ้อ้วนใส่แว่น เย็ด มาดิ โอ้โหเฮียจะตาย
20 บอลรับของ
กำลังวัดต้น
แล้วมึงเรียนหัวตัวกูไอ้เหี้ย20 บอลรับของ
มา ที่นี่แตกหนึ่ง
ลอง
พี่ผมกลับมาพร้อมกับความแค้นพี่ อุ้ยจะตายพี่
แบงค์โอ้โห ผมโถมา ตกกันไปเป็นพือตกกันไปเป็นพือเฮ้ยเมาส์กูเป็นไรอ่ะเอ้าไอ้น้องคลิปมันตัดนะครับทุกคน ก็โหเสียดายว่ะช็อตสุดท้ายอ่ะยิงอย่างเยอะเลย โอเคฝากกดติดตามฝากกดไลค์ด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะว่าจะเป็นคลิปอะไรต่อไป ช่วงนี้ผมจะติดเรียนนิดหน่อยนะอาจจะไม่มีคลิปลงโอเคก็ฝากไว้เท่านี้นะกับ เซิร์ฟNAMTHIPZ เนี่ยเขาจ้องจะเล่นคนนี่ โอเคบ๊ายบาย